ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหัวข้อนะคะ ของใช้หมาที่เราใช้แล้วชอบนะคะ ชอบมากแล้วก็ใช้ติดต่อกันมาหลายปี ใช้มาตลอดนะคะ อันแรกก็คือเป็นสเปรย์ขจัดกลิ่นตามเฟอร์นิเจอร์หรือว่าพื้นนะคะ ของเชนการ์ดนะคะ เป็นสเปรย์ขจัดกลิ่น อันนี้คือดีมาก ใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว อันนี้ดับกลิ่นได้จริง ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอ้วก กลิ่นฉี่ กลิ่นหมาท้องเสีย พอพ่นลงไปแล้วเช็ดทำความสะอาดเนี่ย มันดับได้จริงแล้วก็ใช้ดีมากๆค่ะ อันที่สองนะคะ ต้องมีติดบ้านตลอด คือสเปรย์นาโนฆ่าเชื้อรา เราเลี้ยงหมาพันธุ์ที่มันมีขนยาวๆแบบเนี้ย หรือว่าแม้กระทั่งขนสั้นนะเป็นเชื้อราได้หมดแหละ เป็นสามัญประจำบ้านต้องมีค่ะ เอาไว้พ่นเวลาที่น้องหมามีเชื้อรา หรือว่าแพ้ชื้นนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ใช้หมดแล้วยังไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็คือวาสลีนกับลูคัสพาพาวนะคะ เป็น ปิโตรเลียมออยล์นะคะ เวลาน้องหมามีแผลสดเนี่ย โปะลงไปเนี่ย มันจะทำให้แผลหายเร็ว แล้วก็สมานแผลได้ดีนะคะ นั่นก็จะพกติดบ้านเหมือนกัน ไดแชมพูนะคะ ใช้2ยี่ห้อนี้คือดีมากนะคะ คือมันสามารถที่จะขจัดกลิ่นได้จริงๆ และก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันสะอาด รู้ได้ไงว่าสะอาด พอใช้อันนี้แล้ว แล้วก็ใช้ผ้าเปียกเช็ดต่อเนี่ย มันไม่ได้มีสิ่งสกปรกออกมานะคะ คือใช้ได้จริง ก็จะเป็นของตัวนี้นะคะ เป็นฮานาเพชรนะคะ กับตัวนี้นะคะ ครีม สองตัวนี้ สองยี่ห้อนี้ที่ใช้แล้วโอเคจริง อีกอันนึงที่ Amazing มากๆเลย ปกติเวลาน้องหมานั่งเก้าอี้โซฟาแบบนี้นะ มันจะมีขนติดผ้าติดอะไรเนี่ย เราก็จะทำความสะอาดยาก แล้วเรารู้สึกว่าเวลาที่เราใช้ตัว 3M ที่เป็นตัวลูกกลิ้งอันนั้นนะ มันเปลืองนะ เราก็มาค้นพบตัวนี้นะ โฆษณาในของจีน เราก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะคะ มันก็สอดมือเข้าไปได้อย่างนี้เลย เพื่อนๆที่เลี้ยงหมาน่าจะชอบนะ เราก็จะหนีบเอาไว้ให้มันแน่น เสร็จแล้วเราก็จะรูดของที่เราแบบ มันจะขนนะ เราก็รูดได้หมดนะเนี่ย ปึ๊บ ขนมันก็จะมาติดตรงนี้จริงๆนะ เราก็รูดตรงนี้ออก แล้วมันก็ไม่เปลืองอ่ะ รู้สึกว่ามันรักสิ่งแวดล้อมดีอ่ะ ใช้แล้วโอเคนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ต้องมีติดบ้านตลอดเลย ตลอดจริงๆนะ ขาดไม่ได้จริง ดูดิ ซื้อมาทีเดียวตุนขนาดเนี้ย แอนตินอนนะคะ แอนตินอนเป็นวิตามินที่เราป้อนลูกเราแบบตลอดวันละ2เม็ด เมนเทน คือเขาอายุเริ่มเยอะแหละ หมาที่อายุ7ปีขึ้นไป แล้วไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้มีข้อสะโพกเสื่อม ไม่ได้เป็นอะไรเลย เราจะป้อนไว้ก่อน2เม็ดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหมาเพื่อนๆมีปัญหาข้อสะโพก น้ำในข้อ หรือว่าเพิ่งไปผ่าตัดมาแล้วโดนโกนขน อยากต้องการให้ขนขึ้นไวๆนะคะ หรืออยากต้องการให้ผิวน้องหมานะชุ่มชื้นนะคะ แอนตินอนตอบโจทย์มากๆ หมาเจ็บขา หมาเดินกระเพก เราทดสอบมาแล้ว หมาตัวเองลองมาหมดแล้วนะคะ คือดีมาก แต่ถ้า เป็นน้องหมาเป็นต้องกินตามน้ำหนัก 10 กิโลต่อ 1 เม็ดนะคะ แต่ถ้าช่วงอาทิตย์แรกหรือ 2 อาทิตย์แรกหมาเราเป็นหนักจริงๆ เพิ่งไปผ่าตัดมาต้องการ recover เร็วๆ เราก็จะอัด double ไปเลยในช่วง 2 อาทิตย์แรก หลังจากนั้นก็กินตามโดสข้างกล่องที่เขาเขียนนะคะ แต่ถ้าหมาเพื่อนๆไม่ได้เป็นอะไรเลย แบบนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ต้องการ maintain ก็คือวันละ 2 เม็ด ครั้งเดียว ก็คืออันนี้มีตลอด กินจริงค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่า เฮ้ย หายากมากเลย เป็นของที่ใช้แบบสามัญประจำบ้านเลยคือชามน้ำอะชามอาหาร เพื่อนๆสังเกตไหมพวกสแตนเลสพวกเนี้ย เราซื้อมาหลายยี่ห้อเลยสแตนเลสหรือว่าเป็นแบบ เซรามิก หรือเป็นพลาสติก ทุกคนทุกบ้านจะเจอปัญหาเหมือนเรานะ น้ำลายหมาเวลามันกินกินกินเนี่ย มันล้างออกยากมากเลย ไอ้ 3M ซันไลต์น้ำยาล้างจานที่เขาว่าดีนู่นนี่นั่น ล้างยังไงนะ ก็รู้สึกว่ามันไม่สะอาดมันลื่นๆอ่ะ เป็นกันไหมอ่ะ เราเป็นนะ แต่เราไปเจอชามอันหนึ่งอ่ะ ที่งานเพชรนะ นานมากหลายปีแล้วอ่ะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าต้องไปหาที่ไหนนะคะ มันเป็นของอิตาลีนะคะ เป็นแบรนด์ของอิตาลี มันเป็นวัสดุพลาสติก แต่เวลาเราล้างปกติเหมือนล้างชามทั่วไปเนี่ย มันไม่มีแบบลื่นๆ หรือว่าแบบสิ่งสกปรกแบบติดมาเลยอะคือมันรู้สึกดีมากเลยอะชามเนี้ย ไม่รู้เขาใช้อะไรทำพลาสติกแบบไหนก็ไม่รู้นะ แต่เป็นพลาสติกที่ สำหรับหมาจริงๆอะเพราะน้ำลายหมามันจะเหนียวมากนะคะ มันล้างออกยากอะ ตัวนี้ก็ไม่รู้ต้องไปหาที่ไหนแต่ชอบมาก แล้วก็ตัวที่เราพกไปข้างนอกนะคะ เป็นคนที่แบบอย่างที่บอกคือเป็นคนขี้เกียจพกอะไรของหลายอย่าง ก็จะพก ไอ้ฝาที่เป็นสามารถที่จะเสียบกับขวดได้เลยนะคะ หรือฉุกเฉินว่าเราหาขวดที่ ไม่สามารถที่จะหมุนกับฝานี้ได้นะ เราก็จะใช้เป็นชามพกแบบนี้ เป็นผ้านะคะ นี่กางออกมาก็จะเป็นชาม กันน้ำแล้วก็ล้างง่ายตากแห้งไวมากดีมาก นี่ของเมืองนอกเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ไม่ได้อวยกันเองนะ คือเป็นสายจูงของโจอี้นะคะ สายจูงโจอี้ที่ออกแบบเอง เป็นของใช้ที่ชอบจริงๆนะ ออกแบบมาเพื่อตัวเอง ให้ตอบสนองนี้ตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆอยากได้ก็ทำขายนะคะ สามารถคล้องตัวแล้วก็พาไปเที่ยวได้ เพื่อนๆน่าจะเห็นหลายคลิปแล้วแหละ ที่เราพาหมาไปเที่ยวนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้คล้อง แล้วก็สามารถที่จะคล้องกับพนักเก้าอี้ ใช้อเนกประสงค์อะแล้วตอนนี้เราก็ทำอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเสริมนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่สามารถที่จะมาใช้กับสายจูงนี้ได้นะคะ สมมุติเพื่อนๆมีหมา2ตัว อยากจูงทีเดียว2ตัวกับสายจูงอันเดียว แล้วตัวเตี้ยเท่าเราเนี่ย <laughs> ก็มาคล้องตรงนี้ได้เลย มาคล้องตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เอาขึ้นไปเก็บได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆสูงกว่านี้นะคะ แบบฝรั่งอะ ฝรั่งเขาใช้สายจูงเราแล้วเขามีปัญหานะ ตอนแรกก็ทำมาเพื่อฝรั่งนั่นแหละ เพราะว่าเราดันไปวัดความสูงตัวเอง แล้วเขาใช้ไม่ได้นะคะ คนที่เขาสูงๆเขาใช้ไม่ได้ ก็คือ แบบคล้องกับตรงนี้ไปเลย คล้องกับตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะเพิ่มความยาว ความสูงขึ้นมานะคะ ตัวนี้มันปรับได้หมดเลยเห็นไหมเราทำห่วงขึ้นมาให้แบบปรับความยาวความสูงอะไรได้หมดเลยนะคะ เราก็สามารถจูงตัวเดียวสองตัวได้หมดนะ เนี่ย คือดีมากเป็นของใช้ที่ เอ้ยทั้งหมดเนี่ยคือของใช้หมานะ ที่ครูโจอี้นะคะ ชอบมากๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ อันไหนที่จะทิ้งพิกัดไว้ได้ให้เพื่อนๆไปซื้อตามก็จะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จิตวิทยาสุนัขไม่ยาก หากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะ บ๊ายบาย